การใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮา EP 3 มาแล้วทุกคน ข้อยเคยลงไป 2 วิดีโอก่อน ในหลายคนมักเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยสิมาต่อให้เบิ่งเฮาก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเด้อ
บ้าน
แนมไปทางใดก็คือต้นไม้ใบหญ้าเขียวคักขนาด มื้อนี้ตื่นตั้งแต่เช้าคือเก่าเด้อทุกคน เช้าของข่อยก็คือประมาณ 6 โมงเช้า
ก่อนสิ
ฮอดสวนก็ต้องผ่านนาก่อนเด้อทุกคน ตอนนี้นาก็กำลังเริ่มเขียวงามข่อยบ่ได้ออกมาสวนเช้าทุกมื้อเด้อ
คือ
บางมื้อก็ออกมาตอนเช้า บางทีก็ออกมาตอนสวยๆ ประมาณ 8-9 โมงเลยทุกคน ก็คือแล้วแต่เวียกและก็แล้วแต่อารมณ์เนาะ บางมื้อที่ดุแน่ก็ออกมาตอนเช้า แต่บางทีมื้อใดที่รู้สึกเมื่อยๆ ก็สวยๆ ออกมาก็ได้เนาะทุกคน เพราะมันเป็นเวียกของเฮา ตอนเช้ามื้อนี้ก็คือตั้งใจสิออกมาตอนกิ่งหมากสีดาเด้อ เพราะว่ามื้อวานนี่นะข่อยกั้นง่ามันไว้แล้วก็ยังตอนบ่แล้ว มื้อนี้ก็เลยสิออกมาตอนกิ่งหมากสีดาต่อเลย ตอนกิ่งเพื่อสิได้กิ่งหนึ่งนี่ก็บ่ได้แม่นเรื่องง่ายเลยทุกคนเอ้ย เพราะว่าเป็นมือใหม่หั้นนะ ต้องใช้ความพยายามขนาดเลย ข้อยคิดว่าถ้าตอนไปเรื่อยๆ มันก็น่าสิง่ายขึ้นเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ มันก็เลยสิยากแหน่น้อยนึง มีหลายคนมาแนะนำข่อยให้เอาถุงยางมาห่ายใส่ขุยหมากพร้าว แล้วก็จึงเอามาตอนหั้นนะ มันสิสบายกว่า คือข่อยลองเลยเด้อ แล้วมันก็ง่ายอีหลี แต่ผลปรากฏว่ามันถืกแดดและถุงมันก็แตกเนาะทุกคน ฮากหมากสีดามันยังบ่งอกซ้ำ ตัวใดที่มันอยู่ฮ่มแน่มันก็จะบ่แตกเนาะ ข่อยก็เลยเปลี่ยนเอาถุงแบบนี้มาห่อใส่คือเก่าทุกคน ขนาดถุงแบบนี้ข่อยซื้อตัวมันบางๆหั้นนะ เอามาห่อมันก็ยังแตกเลย ข่อยก็เลยเปลี่ยนเอาผ้ายางที่เขาเจ้าปูบ่อปลานะทุกคนมาห่อแทนเลย เพราะว่าถุงแบบนี้มันจะกันแดดและก็กันฝนได้ดีเลยแหละ มื้อนี้หลังจากที่ตอนกิ่งหมากสีดาแล้ว แล้วก็สิเลาะหาเบิ่งหมากสีดาเนาะ เพราะว่าลูกค้าสั่งหมากสีดา 2 โล หาเลาะเบิ่งว่าหมากสีดาอยู่สวนสิได้จักโลเนาะทุกคน เพราะว่าหมากสีดาช่วงนี้ก็เบิดคักเบิดแน่อีหลี ลูกค้าทักมาซื้อทุกมื้อเนาะ แต่ว่าบ่มีหมากสีดาเด้อ ต้นมันก็ยังบ่มีเด้อทุกคน เพราะว่าข่อยกำลังเริ่มตอนกิ่งให้อยู่ หมากสีดาเบิดสวนก็ได้เท่านี้แหละทุกคนเอ้ย ได้หมากสีดาประมาณ 10 กว่าหมาก ก็สิได้อยู่ประมาณ 3-4 โลเนาะ ก็พอดีเลย มีลูกค้าในบ้านเขาเจ้าสั่ง 2 โล และก็ลูกค้าต่างแขวงอีก 2 โล แต่ว่าเก็บหมากสีดาเมือยามใดก็บ่พอขายจักเทื่อ จักอยากแจกและก็จักอยากขาย พร้อมหลังจากที่มาแต่สวนมื้อนี้ก็ต้องมากินชาสมุนไพรล้างสารพิษก่อนเด้อทุกคน ไผที่เฮ็ดสวนแล้วใช้สารเคมีเป็นประจำหั้นนะ แนะนำล้างสารพิษสารพิษ
ทุกมื้อนี้มันจะมาในอากาศและก็ของกินที่เฮากินเข้าไปทุกมื้อนำเด้อ บ่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์หรือว่าอาหารสำเร็จรูปต่างๆหั้นนะ มันจะล้วนแล้วแต่มีสารพิษทั้งเบิดเลย
ชาข่อย
จะบ่มีการแต่งสี บ่มีการแต่งกลิ่นเด้อทุกคน ก็คือเป็นสีจากสมุนไพรแท้ๆ 100% เลย ข่อยมักชงกินกับน้ำเย็นแบบนี้เด้อ หรือว่าไผสะดวกชงน้ำร้อนก็ได้คือกันเด้อ กินชาล้างสารพิษแล้วก็สิมาแพ็คเครื่องต่อเลย
ไผสน
ใจชาพิมพ์คำว่าสนใจ หรือว่าทักเข้ามาซื้ออยู่ข้อความได้เลยเด้อ มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อแรกที่ข่อยเปิดขายและก็เปิดรับออเดอร์ชาเนาะทุกคน และก็เลยสิเกียมแพ็คชานะส่งตัวแทน เพราะว่าข่อยขายเองข่อยก็บ่ค่อยมีเวลานะทุกคนเนาะ ก็เลยสิแบ่งให้ตัวแทนเอาไปขายข่อยกำลังนั่งแพ็คของอยู่เนาะทุกคน
มื้อนี้
ก็มีคนมาขายเห็ดให้อีกแล้วฤดูฝนหั้นนะ
นี่แหละ
อยู่บ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกินเนาะ จักหอยจักเห็ดช่วงนี้ และก็ปลาเนาะทุกคน ช่วงนี้ก็คือหลายแฮงเนาะ ของกินนะบ่อึดดอกอยู่บ้านเฮา เห็ดจานนี้เพิ่นก็ขาย
20,000 เด้อ ข่อยก็เลยบอกว่า เออ เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวสิซื้อ
ซื้อเห็ด
แล้วก็มาแพ็คเครื่องต่ออีกเด้อทุกคน สำหรับไผที่อยากเป็นตัวแทนนะ ทักหาข่อยอยู่ข้อความ
เพราะว่าข่อย
ทั้งเฮ็ดสวนเฮ็ดซ่องนำหั้นนะ ข่อยบ่ค่อยมีเวลามาตอบลูกค้าเนาะ ชาล้างสารพิษหั้นนะ ข่อยจะกินแทนน้ำแบบนี้เลยเนาะทุกคน รู้สึกว่ามันแซ่บๆนะ เพราะว่ามันหอมแล้วก็มันหวานพร้อม แพ็คชาแล้ว แล้วก็สิมาแพ็คในหมากหุ่งต่อเลยเด้อ ในหมากหุ่งนี่ก็คือได้ขายดี และก็ได้ขายทุกมื้อพร้อมทุกคนเท่าใดก็คือบ่พอขายจักเทื่อในหมากหุ่ง
มี โดยเฉพาะ
ฤดูฝนแบบนี้เนาะ หลายคนก็กำลังเริ่มปลูกต้นไม้ จักคนอยากได้เบี้ยสีดา จักคนอยากได้เบี้ยหมากหุ่งเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือบ่มีเด้อ มีแต่เม็ดพันธุ์หมากหุ่งนี่แหละที่พร้อมส่ง ขายเครื่องหั้นนะ บ่ได้ขายดีแบบนี้ทุกมื้อเด้ทุกคน ไอ้บางมื้อก็ขายดี บางมื้อก็บ่ได้ขายซ้ำ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ออเดอร์เครื่องเข้าหลายที่สุดเลย
มีไผ
เป็นคือกันบ่ บางมื้อเฮาก็หมานเนาะ แต่ว่าบางมื้อเฮาก็บ่หมานเลยสำหรับการขายเครื่องแบบนี้ แพ็คในหมากหุ่งแล้วก็สิมาแพ็คกระดาษห่อหมากสีดาต่อเลยเด้อ ลูกค้าสั่งกระดาษห่อหมากสีดาไปอีก 2 โลเลยมื้อนี้ คือหมานแล้วก็หมานเข้าไปอีกเนาะทุกคน กระดาษห่อหมากสีดานี่ส่วนหลายจะลูกค้าประจำเนาะ ทักมาซื้อประจำเลย เพราะว่าเขาเจ้าเคยซื้อนำเฮาแล้วเขาเจ้าก็กลับมาซื้อเป็นประจำเลยสำหรับกระดาษห่อหมากสีดา แพ็คกระดาษแล้วก็สิมาแพ็คหมากสีดาต่อเลยทุกคน หมากสีดาเบิดสวนนะ ได้หมากสีดาในกระต่านี่แหละทุกคนดวงดีอีหลีเด้อ
ต้อง
จึงได้กินหมากสีดาอยู่สวนข่อยนะ เพราะว่าบางทีลูกค้าเขาเจ้าจองไว้จึงได้กินเนาะทุกคน เพราะว่ามันบ่ค่อยมีหั้นนะ บางทีหั้นนะ หลายคนก็ทักมาซื้อมันก็บ่มีเนาะทุกคน บางคนทักมาพอดีมันเหมาะเจาะก็ถือว่าได้ฝากให้เด้อ ลูกค้าบางคนน่ะทักมาซื้อสองสามเทื่อก็ยังบ่มีหมากสีดาอยู่ทุกคน
หลังจาก
ที่แพ็คของแล้วก็ออกไปฝากต่อเลยทุกคน ข่อยสั่งอย่างเดียวแหละ อยู่บ้านนอกเฮานะ ขนส่งมันก็คือไกลแฮงสำหรับอยู่บ้านข่อยเด้อ ออกมาฝากประมาณ 10 กว่าโลเลย ถ้าบ่หลายออเดอร์นี่ก็คือลุบ อยู่บ้านนอกเฮาเฮ็ดหยังมันก็สิยากแหน่น้อยนึง เฮาก็ต้องทำใจเนาะทุกคนฝากของมื้อนี้ก็เลยแวะซื้อปลานิลเนาะทุกคน
ออกมา
บอกแม่ค้าเขาเจ้าว่าเอาสองโต
เห็นข้าว
ปุ้นก็คิดอยากข้าวปุ้น เห็นข้าวเปียกก็คิดอยากข้าวเปียกเนาะทุกคน ก็เลยซื้อเบิดสองอย่างเลย นี่แหละเงินที่หามาได้หั้นนะ ก็คือเอามาลงท้องเบิดแต่ละมื้อ เพราะว่าหลายคนมักถามข่อยว่าหาเงินเก่งแท้ เอาเงินไปไว้ไส
ข่อยเป็น
คนหาเงินเก่งก็ยอมรับอยู่เนาะ แต่ข่อยเป็นคนใช้เงินเก่งพร้อมเลยพวกเจ้าเอ้ย หาปึ๊บเลยก็คือพร้อมใช้เลยในแต่ละวันหั้นนะ มื้อนี้ก็คือคิดอยากกินปลานึ่งหมากนาวเนาะทุกคน ก็เลยซื้อปลานิลมาสองโตเนาะ มาแล้วก็เกียมปลานิลนะ เอาไปนึ่ง แล้วก็เกียมมาเฮ็ดแจ่วส้มราดเลย วิธีเฮ็ดแจ่วของข่อยมันก็บ่ได้มีหยังยากเด้อ สูตรนี้รับรองว่าแซ่บเด้อ
คือใส่
หมากเผ็ด กระเทียม น้ำตาลเนาะ แล้วก็แป้งนัวลงไปเลยทุกคน แป้งนัวนี่ใส่หลายๆแหน่เด้อ แล้วก็ใส่หมากนาวเนาะทุกคน แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ซีมเบิ่งเนาะ มันบ่พออีหยังก็ตื่มลงไป แล้วก็ตื่มน้ำลงไปพร้อมเด้อ เพราะว่าจะเฮ็ดให้น้ำมันหลายๆหั้นนะ เวลาเฮาเอาไปราดมันจึงได้แบบซดน้ำพร้อม นี่เนาะทุกคน ซีมเบิ่งเนาะ มันบ่พออีหยังก็จึงค่อยตื่มลงไป ซีมเบิ่งมันส้มๆหวานๆเค็มน้อยหนึ่งเนาะทุกคน แล้วก็ตื่มผักลงไป แล้วก็ซอยหมากนาวซีกลงไปแบบนี้เลย ข่อยคิดว่าหลายคนเบิ่งวิดีโอข่อยแล้วน่าสิน้ำลายแตกคือข่อยตอนนี้เลยทุกคน
และนี่
ก็คือน้ำจิ้มที่เฮาจะเอาไปราดปลานึ่งหมากนาวมื้อนี้เนาะทุกคน ทีแรกว่าสิเฮ็ดปลานึ่งหมากนาวโตเดียวเด้ แต่พอเบิ่งแล้ว เออ ย้านบ่พอกิน แล้วก็ได้นึ่งไปสองโตเลยทุกคน ใช้เวลานึ่งบ่ดนเด้อ ปลาก็สุกแล้ว แล้วเฮาก็เอาน้ำจิ้มที่เฮาเฮ็ดนะมาราดใส่ปลาแบบนี้เลย ปลาสดๆใหม่ๆแบบนี้กินกับแจ่วส้ม และก็หมากนาวซีกแบบนี้นะครับ รับรองว่าแซ่บนะทุกคน กินกับข้าวเจ้า ฮ้อนๆ นี่ก็คือเข้ากันที่สุดเลยมาแล้วก็คิดอยากอีกเลย
เว้า
ถ้ามื้ออื่นมีคนสั่งของนำนี่สิไปฝากเครื่อง แล้วก็สิซื้อปลานิลมาเฮ็ดกินอีกทุกคนเอ้ย หลังจากที่กินข้าวพักเที่ยงแล้ว ตอนแลงมื้อนี้ก็คือออกมาสวนเนาะทุกคน มื้อนี้ก็คือหมานอีก ได้งานรีวิวมาพร้อมอีกงานหนึ่ง
มื้อที่
มื้อที่หมานก็หมานเอาหมานเอาเนาะทุกคน มื้อที่บ่หมานก็บ่หมานเลย การใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเฮาก็มีส่ำนี่แหละทุกคน
มีไผ
ได้เบิ่งวิดีโอนี้จนจบก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อ